ตัดมะเขือพวง ตัดมะเขือพวงเดี๋ยวจะเอากิ่งไปปักชำ มะเขือพวงเขาจะตัดปักชำติดง่ายนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ จริงๆเขาติดดอกแต่ เราไม่อยากให้เขาสูงไง ไม่อยากให้เขาสูงอันนี้ มะเขือม่วงยักษ์ของน้องหนวดอันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ มอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นี่ ตามไปหาติดต่อหาซื้อของซื้อต้นมงต้นไม้ซื้ออะไรก็ได้ทักไป ถ้ามีเดี๋ยวน้องหนวดบอกเอง ไม้ประดับพืชมงคลมีหมดตอนนี้ อันนี้อะไรไม่รู้หญ้าเยอะขึ้นมาเดี๋ยวต้องถอน เนี่ยตัดตัด ตัดอย่างนี้ ตัดใต้ข้ออย่างนี้ นี่แล้วเอากิ่งเนี่ย กิ่งทิ่มลงดินเลย ได้ตั้งหลายท่อนนะ อันหนึ่งท่อนนะนี่ฮะหนึ่งท่อน นี่ตัดใต้ข้อหน่อย รีดใบออก นี่ ได้สองท่อน เอาใบออก นี่ แล้วอันเนี้ย เก็บเนี่ย เอาไปจิ้มลงดินเจเนี่ยท่อนสองท่อนนี้นะ กดให้จมดิน จิ้มมองไหนดี เอามองนี้ก็ได้อะ ขอจิ้มไปก่อน เขาจะติดง่ายตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ เนี่ย กดข้อให้จมดิน อ่ะเก็บมะนาวหน่อย ร่วงเต็มไปหมดแล้ว ตัดแต่งแล้วมองไม่เห็น อึบ เอาไป เดี๋ยวไปล้าง แค่นี้เอง ตัดตัดแล้วก็ไปทิ่ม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 มีดินตรงไหนก็ทิ่มเข้าไป ไม่มีอะไรยาก ไม่ติดเหรอไม่ติดตัดใหม่ อะไรที่ปลูกปลูกไม่ขึ้นเพาะไม่ขึ้นเอาใหม่ นี่ก็ได้อีกหลายกิ่งไง เมื่อกิ่งมะเขือพวงมันตัดปักชำติดง่ายดิ นี่ริดใบออกเอาไปด้วนๆอย่างนี้แหละ นี่ขยายพันธุ์มันเป็นสิบปีมันก็ติดไม่ต้องมีใบอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเหลือใบด้วยซ้ำ ตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มลงดิน เรียบร้อย เหนื่อยเราเหนื่อยอะ งานบ้านเราเยอะ ยังไม่ได้รีดผ้ากองโต แล้วก็ทิ่มเข้าไป นี่เดี๋ยวเราก็ได้มะเขือพวงไว้กินอีกเยอะแยะเลย ยอดอ่อนกิ่งอ่อนอันนี้ก็ติด ไม่ต้องเสียดายมัน ขยายพันธุ์ เราต้องการขยายพันธุ์เราก็อย่าเพิ่งไปเสียดายเขา เขาสูงอ่ะเขาจะแบบ กิ่งเขาจะเป็นกิ่งกระโดงใช่ไหมสูงอะไรเงี้ย เราก็ตัดออกไปแล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อหาหม่องปลูกเข้า เราก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะเราก็ไปอาศัยเบียดเบียดนู่นทิ่มตรงนู้นทิ่มตรงนี้ทิ่มตรงนั้น อืม ไปแล้วเหนื่อย <laughs> หอบ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิว นะจ๊ะ ลงลงไปทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงแก่เฒ่าชรา นะสุดท้ายแล้วก็นั่งกินนอนกิน เนาะ แค่นี้นะ